เพราะว่าผมดังมากเว้ยคุณผู้ชม ช่วงหลังเวลาผมถามว่ารู้จักพี่เอกหรือเปล่า มีคนรู้จักเพียบเลย วันนี้ผมเบื่อแล้วว่ะ ผมเบื่อที่ผมจะดัดเสียงหน่อย ผมจะดัดเสียงเขาได้มาจำเสียงผมไม่ได้ ออสติน2323เอาแว่ชื่ออย่างเท่ สวัสดีครับ เอาลืมเปิดไมค์ฮัลโหลสวัสดีครับ นายได้ยินเราเปล่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
นายได้ยินเราหรือเปล่าครับ
ได้ยิน
นายกลับมาอะไรอ่ะ เอา
เสียงนายเป็นอะไร
เสียงเราก็เป็นปกติอย่างนี้แหละครับ แปลกเหรอครับ
แก
นายอย่าบูลลี่เสียงเราสิครับ เอา
<laughs>
มันฮาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ได้เลย
เป็นอะไรนั่น
เสียงนายเป็นอะไร
เสียงเราเป็นปกติครับ
มันไม่ปกติ
ปกติมันต้องเป็นยังไงล่ะ
โอ๊ย
อะไรนะ เมื่อกี้นายด่าเราเหรอ
ไม่
อ๋อ แล้วไป
<laughs>
นั่นนายด่าเราอีกแล้ว นายด่าเราชัดๆ อ้าว
น้ำตาไหล
จังไดวะเนี่ย
นายคน
จังได อะไรนะ
โอ๊ยไม่พูดด้วยแล้ว
นายบอกว่าเราซนเหรอ ไหนคนอยู่ไหน บอกมา ได้บ่แต่คำนี่นายมีสติหน่อย นายมีสติหน่อย
โอ๊ย
อย่าขำ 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 ยัง
เราจะไม่ขำ
อย่าขำ เข้าใจไหม การขำมันคือการไม่ให้เกียรติกัน
<laughs> นายพูดปกติได้ไหม
นี่ก็เสียงปกติเราเนี่ย
โอ้ย มันเหมือนใครวะคิดก่อน
เสียงอย่างนี้ยังมีคนเหมือนอีกเหรอ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อจอม
เอาฮะ
นายขำชื่อเราทำไมเนี่ย โอ้อย่างนี้นี่ไม่ไหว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  ถ้านายไปเจอคนที่แบบว่าเอาเรื่องเอาราวนั่น นายโดนด่าไปแล้ว ดีนะที่เราไม่อะไรนักหนา
น้ำตาไหล
นายเสียใจอะไรเหรอ นายถึงน้ำตาไหล อะไรวะเนี่ยนายไหวไหม เราถามจริง นายไหวไหม
ไม่
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ปวดเยี่ยว
นายไปฉี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราดูแลให้ เราจะดูแลนายเอง
ไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ได้เลยได้เลยได้เลย อะไรก็ไม่รู้ขำอย่างเดียวเลย งง เดี๋ยวขำเดี๋ยวขำ อะไรของเขาเนี่ย ยังจะบอกเสียงมันคุ้นๆอีกนะ เหมือนใคร นี่ถ้าเกิดว่ายังรู้จักอีกเนี่ย คือเกินไปแล้วนะเนี่ย คือเกินไปแล้ว แต่ไม่น่าใช่ ไม่น่ารู้จัก ไม่น่ารู้จัก เสียงอย่างนี้มันเหมือนใครวะ ไม่น่าเหมือนด้วยผมลองนึกดูก่อน ไม่น่าเหมือนนะ เสียงนี้ผมแบบพัฒนาแบบบียอนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะคือไม่น่าจะรู้จักแล้วอะ ไปฉี่นานซะด้วย
ฮัลโหล
รอนานแล้วเนี่ยทำไมไม่เอาโทรศัพท์ไปฉี่ด้วยล่ะฮะ
เอาไปทำไมมันจะตกส้วม คน
ไหน เจอ โอ๊ย เจ็บมาก ไป เยอะจัดเยอะจัด
แป๊บนึงแป๊บนึงเออ
สู้เลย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  ย่า
เราขอโทษ
เป็นยังไงบ้าง
นายจะพูดเสียงปกติได้ยังอะ
พี่ร้องขอ
พี่มีเฟซไหม
มีอยู่แล้ว
ขอหน่อย
นายเห็นแล้วน่าจะตกใจล่ะสิเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีหน้า นายหาว่านายง่วงล่ะสิ อ้าว นายเลี้ยงหมาด้วยเหรอ นายชื่ออะไรนายถามเราแล้วเราถามนายบ้างว่านายชื่ออะไร
<laughs> เราเป็นน้องนายเราชื่ออะไรวะลืม
อ้าว นายได้ดูแบบว่าช่อง YouTube อะไรพวกนี้ไหมอะฮะ
ไม่ค่อยเข้ามันไม่มีอะไรให้ดู
โอ้เยอะแยะมีให้ดูเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นรายการทำอาหารรายการท่องเที่ยวรายการ
เอ๊ะ
เล่นเกมอย่างเงี้ย
คนนี้คุณอ่ะคนเนี้ย
คนไหน
เนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
นายฟังเราก่อนสิเรา
โอเคโอเคโอเค
เอางี้ให้เราเรียกนายว่าอะไรดีกว่าว่ามาเลย
แล้วแต่
แม่นายเรียกนายว่าอะไร
ลูก
งั้นนายชื่อลูกก็แล้วกันไปเลยลูกข้างหน้ามีคนลูกข้างหน้ามีคนระวังให้ดีระวังให้ดีเยอะมากๆเดือด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดือดเลยเดือดเลยเดือดเลยนายลูกลูกนายนายลูก
ระวัง
ระวังให้ดี
นายเรายังไม่ได้มาเคลียร์มวยนายแป๊บนึง
ระวังให้ดีระวัง
เราไม่มีปืน
ระวัง
เออ เราไม่มีปืนอ่ะตกยากจัง เราขอโทษ
ว่าแต่นายอายุเท่าไหร่เหรอฮะนายเป็นน้องเราอ่ะนายอายุเท่าไหร่
ยายหิวนม
อ้าว
ยายยายเอา
นายอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ
หิวนม
เราก็หิวนมเหมือนกันนายกินนมยี่ห้ออะไรเหรอ
นมยี่ห้ออะไรนมหมามั้งไม่รู้อ่ะ
โอ้นายรู้อะไรบ้างเนี่ยชื่อก็ไม่รู้อายุก็ไม่รู้งงไปหมด
ถ้าบอกอายุจะต้องเล่นกับเราต่อนะ
เราเล่นต่อแน่นอนอยู่แล้ว
อายุไม่เกี่ยวใจเดียวได้หมด
อายุไม่เกี่ยวใส่เกี่ยวได้หมด
<laughs> เราชื่ออุ้ม
สรุปนายอายุเท่าไหร่
12ครับ
12เหรอครับ12แสดงว่านายเรียนอยู่1 2 3 4 5 ป.5 เหรอครับ
ไม่ใช่
ป.6
ใช่พี่มีวิธีจะเอาไอดีเก่าคืนไหมแบบว่าไม่ได้สมัครด้วยเฟซอะ
ไอดีเก่าที่ไม่ได้สมัครด้วยเฟซแล้วนายสมัครด้วยอะไร
ด้วยอื่นๆอะกดตรงนั้นแล้วก็
นายต้องจำ UID ของมันให้ได้นะสิ
จำไม่ได้ตอนนั้นพี่บอกว่าสมัครยังไงก็ได้ก็เลยกดไปมั่วๆแล้วก็เติมไปเยอะด้วย
แย่จังเลยนะ
คำสิ ทำไมเสียงอะไรเป็นแบบนี้อะ
เสียงเราเป็นแบบนี้มันทำไมล่ะฮะ
มันตลกอะ
ใครๆก็พูดแบบนั้นแหละ
เราขอโทษ
แสดงว่าปีหน้านายก็ขึ้นมหาลัยแล้วสิใช่ไหม
ยังไม่ขึ้นประถมแล้วก็อะไรวะ
ประถมเสร็จแล้วก็มหาลัยเลย
อ๋อเฮ้ยย้อนหนึ่งสับหรือว่าเราเกิดมาโง่วะ
ไม่มีใครโง่มีแต่รู้หรือไม่รู้นายเคยดูรายการ นายช่วยด้วยช่วยด้วยเย้
นี่เขา
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
กระสุนอร่อยไหม
พี่นอนกี่ทุ่ม
ปกติพี่นอน5 ทุ่ม
ตอนนี้กี่ทุ่ม
ตอนนี้4 ทุ่ม
เอาพี่ใกล้จะได้นอนแล้วนี่
<laughs> ว่าแต่ตอนนายว่านายบอกว่าเราเสียงคุ้นๆนายคิดว่าเราเสียงเหมือนใครล่ะ
เสียงเหมือน มันคิดไม่ออก
คนประเภทไหนเหรอที่เสียงแบบนี้
ประเภทบ่เต็มบาท
นายบูลลี่เราอีกแล้วเหรอ
พูดอีสานได้ไหมเสียงหาย
นายเสียงหลงบ่เสียงหลงบ่ฮะ แมนบอแมนบอแมนบอนี่ง่ายเราพูดอีสานได้
<coughs>
เราพูดเก่งมากเลย
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดกำแพงเพชร บ้านเดียวกันเลยบ้านเดียวกันเลยแมนบอ
ไม่อยู่สกล
โอ้ยใกล้ๆกันแล้วใกล้ๆกันแล้วแมนมีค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 น
เออเราไม่มีปืน
เอ้ย หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำนำกันซ้ำนำกัน
ภาษาอะไรวะ
<laughs> นายได้ดูแบบคลิป Free Fire ใน YouTube ไหมอะไรเงี้ยได้ดูไหม
ดูอยู่อืม
เฮ้ยคลิปที่แบบดังๆยอดวิวเยอะๆนายต้องเคยดูแน่ๆเลย
อืมคลิปอะไร
พวก สายด่วนป่วน Free Fire อะไรเงี้ยนายเคยดูไหม
อีหยังวะ
เอ้าโธ่นี่แบบคลิประดับ top เลยนะ
นายบางทีเราก็โง่นะ
นายไม่ได้โง่แค่คิดอยู่ว่ารู้หรือไม่รู้นายแค่บอกว่าไม่รู้นายไม่ต้องว่าตัวเองโง่เข้าใจหรือเปล่าฮะ ชีวิตเราต้องสู้ต่อไป
เอาแล้วไงต่อ
นะถ้านายไม่เคยดูนายก็ลองไป search ดูไงเปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้ให้กลายเป็นคนรู้ยังไงเล่า
ทำไมต้องดูอ่ะ
ก็นายบอกนายอย่ารู้จักเราไม่ใช่เหรอ
นายทำ YouTube อ่ะ
อ้าวบ่แม่นเด้อบ่แม่นเอางี้นายรู้จัก คนที่ว่าชื่อ พี่เอกไหมนายรู้จักไหม
ชื่อพี่เอก
ใช่เลย
คนขึ้นรถ
รู้จักแน่เลย
ส่งโรงเรียน
อะไรนะ
คนขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนด้วยนะเหรอ
What นายคนขับรถนายรถโรงเรียนนายชื่อเอกเหรอ
พี่ที่ขึ้นรถด้วย <laughs>
อ๋อรุ่นพี่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยบ่แมนบ่แมนลองหมายถึงพี่เอกที่ทำแบบยูทูบเบอร์อะ
<laughs> เอา เอาช่องมาเดี๋ยวลองไปหาดู
ช่องHRK นะรู้จักไหมรู้จักบ่
อืมแบบนี้
ไม่คุ้นเลยเหรอ ไหนไม่รู้จัก HRK ไหนไม่รู้จัก HEARTROCKER ก็ไม่เป็นไรเราแค่แบบว่าใน มีความสุขเราก็ดีใจแล้วนะไม่เป็นไรนะ
งงนะเนี่ย เราชอบเสียงขำนายนะ
ชอบเสียงขำเราบ่
ขำเหมือนคนจะขาดใจตาย ประมาณเนี้ย เอ้า
แต่เราไปดูช่อง HEARTROCKER ดูถ้าเกิดว่านายชอบเสียงขำเรา
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
นั่นแหละ
พี่อะไรนะ
พี่เอก
หล่อไหม
โอ้ยแบบยกนิ้วให้เลยยกนิ้วให้เลย
นิ้วอะไร นิ้วกลาง
นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วชี้
ยกให้ทำไมนิ้วชี้
ชี้บอกว่าไปเล่นตรงนู้น
อ๋อ
นายอย่าลืมไปดูเด้อ
จบเกมแล้วเอาชื่อช่องให้ด้วย
HeartRocker HeartRocker รู้จักป่ะ
ไม่
เป็นท่อเลยเป็นท่อเลย
ข้างหน้ามีคนตรงป้อมอ่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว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  เอาเลยบ่เอาเลยบ่เอาเลยบ่
แล้วแต่
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
อืม
เจ็บปวดเจ็บปวด โอ้ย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 
ตรงไหนนี่
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ยิงยับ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  แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว สวยงามสวยงามสวยงามลุกขึ้นมาแม่ลุกขึ้นมาแต่แม่
ไม่หน้ามืดพอดีง่วงนอน
สบายสบายสบาย
คนอยู่ไหน
คนนำกันคนนำกันแม่นบ่
อืม ปวดเยี่ยวอีกแล้ว เยี่ยวสิแตก
ปวดเยี่ยวอีกแล้วบ่ อย่ามาเล่นกับอายอย่ามาเล่นกับอายอย่ามาเล่นกับหมูหมอนั่นไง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  เต็ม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 
ไหนวะ
เจอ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 
ระวังเฮ้ย
นี่ไง
เดี๋ยวเพิ่งลมดิ
ใจเย็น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 มันเจ็บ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 มากมันเจ็บมาก
หน่อย มันอยู่ไหน
นู่นหลังไอ้บอหลังไอ้บอ หลังไอ้บอนู่นเลยหลังไอ้บอ เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่า โอ้ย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 มาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยนายระวังระวัง สวยงามสวยงามสวยงามเก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกถึงจะเป็นคู่หู นี่แหละถึงจะเรียกว่าคู่หูมองมามองมามองมา ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
พี่มีเรื่องจะถาม
ว่าไงครับ
ตูลาออกยังไม่ได้ตั้งใจถามแค่สงสัย
คือเอาจริงพี่ก็สงสัยเหมือนกันนั่นแหละ12 คนเลยเหรอโคตรเยอะ
ระวังหลังเข้า
หลังมาแน่หลังมาแน่ถ้าเราวิ่งไปมาแน่นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เห็นไหม
ยังไงยังไง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเหมือนเก่งอะครับไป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 ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ย ทำได้ดีมากทำได้ดีมากสุดยอดสุดยอด
หิวนม
หิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างบนนู่นข้างบนนู่น สวยสวย โอ้โห หมวกแตกเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงต้องเล่นหน่อยแล้วต้องเล่นหน่อยแล้วต้องเล่นหน่อยแล้ว
ไม่ถนัด
เล็งเราอยู่เล็งเราอยู่ เอาบ่เอาบ่เอาบ่
วงไกลจัง
เอาบ่เอาบ่ ดุ้งดุ้งมีดุ้งมีดุ้ง ดุ้งแล้วดุ้งแล้ว
เอากวางตุ้งไหม
กวางตุ้งอะ บ่ เราไม่กินผักเราไม่กินผัก
แล้วก็ไม่กินเหมือนกัน
เราไม่กินเราไม่กิน โดนโดน เออเออ
อ้าว
สวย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 เฮ้ยระวังระวังระวังข้างหน้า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 
ขาอ่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสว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 ยไหนไปเลยเด้อไหนไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ
โอ้ย
ไปเลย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 สู้เขาสู้เขาลูกสู้เขาเอื้อ ไม่เอื้อ
ง่วงหมดอ่ะ ง่วงนอน
โอ้โหเกือบแล้วง่วงนอนบ่โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่เราแพ้ตี้แชมป์นะเนี่ย
แคมป์คืออะไร
อ้าวไปนอนได้แล้วลูก
ไม่
ไปนอนซะ
ไม่นอน
5 ทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่ ไม่เอาช่อง YouTube มาก่อน
ช่อง YouTube HEARTROCKER HEARTROCKER
พิมพ์มา
พิมพ์จังไหนวะ
พิมพ์ตรงข้อความอ่ะ
ข้อความบ่ นี่ไง นะพิมพ์เด้อ
ใช่ใช่ อืมอ่า
นี่ไงนี่ไงพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs>